สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 กันค่ะ จากแผนที่อากาศนะคะ จะเห็นว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือ และทางด้านตะวันตกของภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองค่ะ ในส่วนของทางภาคใต้ของประเทศไทยในระยะนี้จะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ สำหรับคาดการณ์ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงจากแบบจำลองค่ะ จะพบว่าในวันที่ 19 ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดน้อยลงกว่าเมื่อวานแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบ้างในบางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของวันที่ 20 ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลดน้อยลง แต่เกิดฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ เว้นในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนมาเรื่อยๆ แต่ปริมาณฝนไม่หนักมากค่ะ ทางด้านพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นในวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากประเทศไทยมีฝนลดลง อุณหภูมิจึงมีการขยับสูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ เรามาดูกันที่พยากรณ์อากาศรายภาคกันค่ะ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ภาคเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 15-23 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส เรามาปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสค่ะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th สำหรับจังหวัดต่างๆ ค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยนะคะ โดยในช่วงนี้นะคะ ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันด้วยนะคะ และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนเกษตรกรก็เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ